ดูเขา ดูเขา แล้วมาดูเรากิน ข้าวกล่องคนแก่ ชีวิตผู้เฒ่า กลับมา ยังสวยงามเหมือนเดิม กล้วย เห็นไหม กล้วยที่ตัดครึ่ง มากินข้าว ข้าวคนแก่ อร่อย อร่อย พริกแกงปลากระป๋อง เห็ดเข็มทอง ผัดพริกแกง เห็ดปลากระป๋องด้วย อร่อยนะ กินง่ายอยู่ง่ายประหยัด คนแก่ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายนะ ดูคลิป นั่งนอกก็ประหยัดไฟ ไม่ต้องเปิดพัดลม แถมได้ออกซิเจนธรรมชาติ งอเลย เดี๋ยวต้องทับ ต้องหาอะไรทับ ตะไคร้งามงาม ตะไคร้ใบมะกรูด ขอบคุณจ้า Matza kl ขอบคุณ Thank you.